มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก SUV คุณภาพ MG HS 1.5C ปี 2021 ครับ กับราคาเงินสดพิเศษสุดแห่งปี เอาไปขับขี่กันได้เลย 419,000 บาท ไม่มีแวตใดๆทั้งสิ้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์กันเลยทีเดียว สีแดงชุดแต่งรอบคันจากโรงงานล้อแม็กแต่งสวยจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ย้ำนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ไมล์เพียง 80,000 กว่ากิโลครับเพื่อนๆ สวยใสเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต push start กล้องรอบคันมีให้ลงตัวสุดๆครับเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สมรรถนะคันนี้ number one แน่นอน โอ้โหครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเพื่อนๆ วันนี้เข้ามาแล้วกับรถของศูนย์ MG โดยตรงครับเพื่อนๆย้ำเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้จองผ่านร้าน 3,000 บาท นัดหมายรับรถได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห รีบเลย 0885845375 นะครับ โทรมาดูครับ 0885845375